สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง COCO Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ในการดู YouTube นะครับ ไม่ให้กระตุกนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนนะครับประสบปัญหานะครับ ในการนะครับรับชม YouTube นะครับ แล้ว เกิดการสะดุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตบ้านหรือ เน็ตมือถือนะครับ วันนี้ผมมี วิธีการตั้งค่านะครับ เพียง 4 ขั้นตอนครับ ง่ายๆนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมารับชมใหม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่ผม ทำมา ให้รับชมนะครับ ทุกๆวันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ การตั้งค่าของเครื่องของเราก่อนนะครับ อันนี้ ของผมเป็นระบบ Android นะครับ นี่นะครับ ให้เลือกที่การตั้งค่าของเราก่อนนะครับ พอเลือกที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับเลื่อนหานะครับ บางเครื่องอาจจะเมนูไม่เหมือนกันนะครับ แต่หน้าตาอาจจะคล้ายๆกันนะครับ ให้เลือกหานะครับคำว่าการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ พอเลือกหาคำว่าการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆมองหานะครับ คำว่าการใช้ข้อมูลนะครับ นี่นะครับ การใช้ข้อมูลนะครับ กดเข้าไปนะครับ1ทีนะครับ แล้ว ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่หัวข้อนะครับ ประหยัดข้อมูลเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกหาคำว่าประหยัดข้อมูลนะครับ แตะเข้าไปนะครับ นี่นะครับ โดยปกตินะครับ เครื่องนะครับ standard นะครับ หรือเพื่อนๆบางคนนะครับ เครื่องนะครับ มันเปิด ไว้นะครับ ให้เพื่อนๆมาปิดที่ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันคืออะไร ตัวนี้มันคือเป็นโหมดประหยัดข้อมูลนะครับ ก็คือเขาจะช่วย ลดการใช้ข้อมูลนะครับ หรือจำกัดการส่งข้อมูลให้มือถือเรานะครับ บางทีรูปภาพนะครับ หรือว่าวิดีโอนะครับ มันอาจจะแสดงโดยที่ถูกจำกัดนะครับ ปริมาณนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เรามาเลือกปิดนะครับ ปิดโหมดครับ ไม่ต้องประหยัดนะครับ ให้เรา ดูแบบลื่นไหลนะครับกดปิดไปนะครับ นี่ครับ พอกดปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอกดปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดกลับไปเลยนะครับ กดกลับไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ YouTube ของเราเหมือนเดิมครับ ให้เข้าไปนะครับ พอเราเข้ามาที่ YouTube เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนหานะครับ รูปนะครับ เป็นรูปนะครับ รูปของเรานะครับ ด้านมุมบนขวามือนะครับ ถ้าไม่มีรูปก็แตะที่ด้านมุมบนขวามือนะครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เลือกนะครับที่ การตั้งค่านะครับ นี่นะครับ พอเราเลือกที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ เลือกคำว่าทั่วไปเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกคำว่าทั่วไปนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เนี่ยครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกนะครับที่ หัวข้อนี้นะครับ จำกัดการใช้อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ stream วิดีโอ HD ผ่าน Wi-Fi เท่านั้นนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกเปิดนะครับ นี่นะครับ เพราะอะไรต้องเปิดนะครับเราต้องเปิดไว้นะครับเพราะว่าเวลาเรา ใช้อินเทอร์เน็ตของมือถือเนี่ยดูเนี่ย เขาจะได้ ปรับค่าให้ถูกนะครับว่า ขณะเนี้ย ถ้าเราเปิดไว้อะเขาจะได้รู้ว่าเราใช้ Wi-Fi หรือใช้ อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับเขาจะได้ ไม่จำกัด ปริมาณนะครับการใช้อินเทอร์เน็ตของเรานะครับจะทำให้เราดูวิดีโอนะครับโดยลื่นไหลนะครับก็ให้เรามาเปิดอันนี้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองกลับไปดูวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมลองเป็น ตัวอย่างหนังนะครับ ตัวอย่างหนังนะครับ ตัวอย่างหนังใหม่นะครับเดี๋ยวผมลองเลือกมาสักอันนะครับตัวอย่างหนังใหม่นะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างหนังใหม่นะครับถ้าดูไปแล้วรู้สึกว่ามันยังกระตุกอีกนะครับ ก็ให้เรามากดที่จุด3จุดนะครับนี่นะครับ ถ้าตั้งค่าไป2อย่างแล้วยังรู้สึกว่ามันกระตุกอยู่นะครับให้มันเลือกที่จุด3จุดนะครับด้านมุมบนขวามือนะครับแตะเข้าไปนะครับ นี่นะครับแล้วมาเลือกที่ คำว่า คุณภาพนะครับนี่นะครับ แตะเข้าไปนะครับ โดยปกติเครื่องมันจะถูกตั้งไว้ที่อัตโนมัตินะครับ มันก็จะเล่นที่ ความเร็วนะครับ 480p นะครับ 480p ของมือถือถือว่าชัดมากนะครับแต่ถ้า มันยังกระตุกอยู่นะครับให้เพื่อนๆปรับลดไปเลยนะครับที่ 360p นะครับ มันก็ถือว่าชัดเหมือนกันนะครับใน มือถือของเรานะครับเดี๋ยวผมลองตั้งให้ดูนะครับ 360p นี่ก็ถือว่ายังชัดนะครับไม่ต่างจาก 480p สักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าดูไปแล้วยังรู้สึกว่ามันกระตุกอีกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาดูนะครับ มาเคลียร์นะครับเคลียร์นะครับ บางทีเราเล่น แอปนะครับหลายแอปนะครับต่อวันนะครับเนี่ยนะครับเราเล่นแอปเยอะนะครับก็ให้เราเคลียร์นะครับปัดทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ โดยการปัดทิ้งไปให้หมดนะครับปัดทิ้งไปให้หมดแล้วก็สำหรับเครื่องพวกซัมซุงครับเขาจะมี ล้าง cache นะครับก็ให้เพื่อนๆกด ล้าง cache นะครับนี่นะครับ ก็การบำรุงรักษาอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับแตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆปรับนะครับ ปรับค่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ปรับค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกที่หน่วยความจำนะครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกที่หน่วยความจำนะครับ แล้วเขาก็จะประมวลผลนะครับสำหรับ ไฟล์ขยะหรือไฟล์แคชนะครับ นี่ครับ ก็ให้เพื่อนๆมาแตะที่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะทำให้เราดูนะครับ ดู YouTube นะครับ ไม่กระตุกนะครับ ลื่นไหลแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีคำถามนะครับ หรือว่าสงสัยตรงไหนนะครับ ก็ถามไว้ได้นะครับ ใต้วิดีโอนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาตอบให้นะครับ จะทำได้หรือไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปของผมอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ